สวัสดีค่ะ วันนี้รัตนาแฟนคลับ พามาเที่ยวตลาดบ้านใหม่ เมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อโสธรเสร็จแล้ว เราก็มาแวะเที่ยวตลาดกันที่นี่ค่ะ หาอาหารเช้าทาน แต่เรามาเช้า ร้านค้าก็ยังไม่เปิด ร้านค้าจะเปิดประมาณเก้าโมงเช้า วันนี้เรามาเช้า แต่ก็ดีเราชอบแบบนี้ คือเราไม่ได้แย่งกัน เดินพลุกพล่านนะคะ ถ้าเป็นช่วงสายๆหน่อย วันหยุดอย่างนี้นี่คนจะแน่นเลยค่ะ วันนี้เรามาเช้า คนก็ยังไม่เยอะ ทำให้เราได้เดินชิลๆค่ะ สัมผัสวิถีชีวิตของคนที่นี่ค่ะ เป็นตลาดเก่าแก่ ยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ อาหารการกินขนมก็ยังเป็นสูตรเก่าแก่ สูตรโบราณค่ะ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ก็จะเลือกซื้ออาหาร แล้วก็มานั่งรับประทานในส่วนที่ตลาดจัดโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้ค่ะ หรือเราจะเลือกนั่งที่หน้าร้านเลยก็ได้นะคะ มีหลากหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งของคาวของหวาน ขนมทานเล่นหรือของที่ระลึกค่ะ แล้วจะพาไปชมบรรยากาศริมน้ำบางปะกงค่ะ บรรยากาศที่นี่ดีมากๆ อากาศเย็นสบาย บ้านเรือนแถวนี้ก็ยังเป็นบ้านไม้ เป็นบ้านเก่าแก่อยู่นะคะ นี่คือบ้านริมน้ำค่ะ ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ ที่นี่ที่ไหน
สบายดี
ที่นี่ที่ไหนก็แนะนำไปค่ะ
ฝั่งบางปะกงตลาดร้อยปีตลาดบ้านใหม่ ริมน้ำบางปะกง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิป ติดตามการเดินทางท่องเที่ยวของเรา พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนค่ะ